สวัสดีครับทุกคนกับข้าวง่ายๆสไตล์บ้านๆวันนี้นำเสนอเมนูตำแตงครับผม ตำพริกกับกระเทียมเลยครับผม เสร็จแล้วปรุงรสด้วยผงนัวครับตามชอบเลยครับ ตามด้วยปลาร้าครับผมใส่เป็นตอนไปเลยครับทีเด็ด เติมน้ำปลาร้าสองช้อนครับ ใส่มะเขือเทศลงไป เติมความเปรี้ยวด้วยมะนาวครับสองซีก เสร็จแล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันเลยครับผมโคเลโคเลเลยครับ ใส่แตงที่เราสับไว้เรียบร้อยแล้วนะครับใส่ลงไปเลยครับ แล้วก็มาคลุกเคล้าให้เข้ากันเลยครับตำเลยครับผมคูเลคูเลเข้าไปครับ ให้เครื่องมันเข้ากันครับผม กลิ่นหอมมากครับผม เสร็จเรียบร้อยแล้วครับเทใส่จานได้เลยครับ ว้าวสีสันสวยงามครับผมดูดี น่ารับประทานมากครับ พร้อมเสิร์ฟ